ใจ เราช่วยลูกให้ลูกดี
ท้าวเวสสุวรรณวัดราษฎร์เรือง
ทวีโชคอยู่ในโลกบริสุทธิ์อันสดใส ขอให้คิดสมหวังดังตั้งใจ เป็นพรชัยลงมาสู่ พิธี เชิญนะครับท่านใดจะถวายสังฆทานนะครับนะก็เรียนเชิญเจริญศรัทธาท่านไปนมัสการหลวงปู่แล้วนะครับท่านจะมาทำบุญด้านนี้ทำบุญท้าวเวสสุวรรณและไหว้บูชาท้าวเวสสุวรรณก็ขออภัยนะเพราะว่า ตอนวันนี้คือท้าวเวสสุวรรณเพิ่งมาเมื่อวานนี้นะครับก็ยังไม่ได้เตรียมสถานที่อะไรเท่าไหร่นะครับอ้าวน้องคนตัวเล็กเอาจากตรงนี้หยิบเลยครับหยิบได้เลยแล้วก็เอาคาถาไปด้วยลูกนะต่อไปให้เวลาวันเดียวนะท่องให้ได้แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องดูอีกเลยเนาะ เอแต่คนไม่เคยจะทำได้ไหมเนี่ยนะ สาธุ ได้ร่วมบุญกุศลกันนะจ๊ะ
แวะเวียนกันมากราบไหว้ได้นะครับท้าวเวสสุวรรณ
เอ อสาธุโกโมทนา
วัดราษฎร์เรืองสุข
เนาะ นมัสการหลวงปู่แล้วเชิญจากพี่น้อง
อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี
นะ เออไหว้พระไหว้เจ้าเป็นมงคลชัยจะว่าจะไหว้พระอินทร์ไหว้พระพรหมไหว้พระยมไหว้พระการไหว้อีสวนเหนืออาจ
วันนี้คนก็ มาเยอะพอสมควร
บนไกรลาศสิงขอนจะว่าไหว้อนารายสี่กรที่ท่านเป็นใหญ่เนาะเอาก็ไหว้บูชาทำบุญหนึ่งร้อยบาทท่านมารับท้าวเวสสุวรรณกันได้พี่น้อง
ครับผม ขอบคุณนะครับที่
น้องเวสสุวรรณโนอาเอิกองค์จ้า
เข้ามาชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
นาได้เสริมส่งบูชาให้ท่านได้
ช่องน้ำพันรวมมิตรเหมือนเดิมครับผมสวัสดีครับ
มั่งมีสิริโชคนะมีร่ำ มีรวยนะครับนะขอให้ท่านได้โชคดีนะมีความสุขมีความ